สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโก๋แร่ป๊อกป๊อกลูกดอกยิงปลาครับผมวันนี้ให้ดูงาน 4 มิลครับ เป็นเหล็กเกลียวครับผม จะแข็ง มันจะแข็งครับความแข็งเพราะมันจะแข็งกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นยาว 35 เซนครับผม เงี่ยงเดียวครับ เป็นงานปลานิล ปลาลอยครับ เป็นงานยิงปลาน้องปลาน็อกนะครับ เป็นเงี่ยงเดียวปลดง่ายครับ ครับสเต็ปลูกนะครับ ผูกหน้ากล่องครับผม สเต็ปลูกเป็นอย่างนี้นะครับผม ให้ดูครับผม นี่นะ นี่ครับ เป็นงานปลานิลครับผม เงี้ยงเดียวราคาไม่แรงครับ นี่ครับผม นี่ยาว 35 เซนนะครับ หัวก็จะเป็นหัวตะปูกับหัวกลมครับ อย่างนี้อย่างละครึ่งโหลครับเนี่ยนะเป็นหัวตะปูครับ นี่หัวตะปู นี่มีหัวตะปูกับหัวกลมนะครับผม ครับใครสนใจครับ แอดเพื่อนเข้าไปใน Facebook โก๋แร่ป๊อกป๊อกลูกดอกยิงปลาครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0614261088 ครับโก๋แร่ครับขอบคุณครับ